ตัวนี้เราก็มาอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งองค์ประกอบหลักๆของในบ้านนะครับก็จะประกอบด้วยตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็คืออินเวอร์เตอร์นะครับของ Power เอ็ม อาร์ ห้าจุดห้า กิโลวัตต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับแล้วก็ แผงควบคุม นะครับแล้วก็เบรกเกอร์ เบรกเกอร์ ดี ซี นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้อยู่ก็สองก้อนเป็นแบต เอ็น เอ็ม ซี นะครับ สีดำก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับในส่วนในตู้นะครับก็เป็น สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์นะครับ สั่งมาเป็นก้อนนะครับนำมาประกอบเองนะครับในส่วนของการประกอบเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำสาธิตให้ดูในคลิปต่อไปนะครับในส่วนของคลิปนี้จะมาดูการต่อวงจรนะครับของวงจรบ้านนะครับ ตัวนี้เป็นตู้ตู้ไฟเดิมที่มีอยู่แล้วในบ้านนะครับที่มีอยู่แล้วในบ้านนะครับที่เพิ่มมาก็คือ อินเวอร์เตอร์นะครับตู้ control เบรกเกอร์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ เราจะมาไล่วงจรกันเลยนะครับ ขอถอดแผ่นควบคุมนะครับ สักครู่นะครับ อ่าตัวนี้นะครับแผงควบคุมการต่อระบบนะครับขอชี้แจงอ่าอย่างละเอียดให้เข้าใจนะครับไล่ตั้งแต่ ไฟนะครับไฟที่มาจากโซลาร์เซลล์นะครับบวกลบนะครับอ่าเป็นอันนี้เป็นเส้น สายไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับหกมิลนะครับขนาดหกมิลนะครับ บวกลบตรงนี้นะครับ มาเข้า ฟิวส์นะครับฟิวส์ ดี ซี นะครับ เห็นไหมครับ อ่าตัวนี้นะครับ ฟิวส์ตัวนี้อยู่ที่สามสิบสองแอมป์นะครับสามสิบสองแอมป์ อ่าพอออกจากฟิวส์ตัวนี้นะครับซึ่งอุปกรณ์เบรกเกอร์และฟิวส์อะไรพวกนี้นะครับท่านสามารถ ซื้อได้ ซื้อได้ในแอปออนไลน์นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับแอปออนไลน์ หาซื้อได้ง่ายนะครับ กลับมาที่พอมาเข้าฟิวส์ตัวนี้เสร็จนะครับก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ ดี ซี นะครับบวกลบนะครับ หลังจากนั้นบวกลบนะครับก็จะมาเข้า Surge Protection นะครับลบก็ไปลบบวกก็ไปบวกนะครับเพื่อที่จะมาออกเป็นสายดินนะครับ หลังจากนั้นออกจาก ดี ซี Breaker นะครับก็จะไปเข้า อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับซึ่งบวกก็เข้าขั้วบวกลบก็เข้าขั้วลบนะครับ เป็นการจบในส่วนของ สายไฟที่มาจากโซล่านะครับต่อไปเรามาดูสาย ที่เราใช้ไฟไฟฟ้ามา standby ในระบบ Hybrid Inverter นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น main breaker จากการไฟฟ้าเลยนะครับไฟจะมาจากการไฟฟ้าตัวนี้นะครับสองเส้นนี้ ผมก็จะเดินสายมานะครับสองเส้นนี้เป็นไฟ standby นะครับ ลงมาเข้าเส้นนี้นะครับ มาเรื่อยมาเข้า ที่ตู้ control ของเรานะครับ อ่าแล้วก็มาเข้า ดี ซี breaker นะครับ ดี ซี breaker ตัวนี้ผมใช้ หกสิบสาม แอมป์นะครับ หลังจากเข้า ดี ซี breaker เสร็จก็จะมาเข้า Surge Protection เช่นเดียวกันนะครับ กันฟ้าผ่านะครับ ขั้ว L ก็ไปต่อกับ L นะครับ N ก็ต่อกับ N แล้วก็ออกมาเป็นสายดินนะครับ ตัวนี้ผมใช้ต่อร่วมกันนะครับ ทั้ง Surge Protection ดี ซี กับ เอ ซี ร่วมกันแล้วก็ไปออก ไปต่อสายดินออกออกสู่สายดินข้างล่างอีกเส้นหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับ พอมาเข้า D ปิดจุดนะ เอ ซี นะครับ เอ ซี เสร็จก็มันจะมาเข้ามิเตอร์ วัดไฟนะครับ ตัวนี้ผมใส่ไว้เพื่อไว้ดูว่าในแต่ละเดือนเนี่ยเราใช้ไฟของการไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับ ท่านจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ พอออกจาก มิเตอร์การไฟฟ้าตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะไปเข้า เครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ก็คือ แอล เอ็น นะครับ แอล เอ็น นะครับ ตามนั้นเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เดินสายนะครับ สายไฟ ที่ออกจากอินเวอร์เตอร์ แอล เอ็น นะครับ มาเข้าสู่ การใช้งานนะครับ การใช้งาน ซึ่งไฟที่ออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ถ้าท่านเอาไขควงวัดไฟไปวัดเนี่ย มันจะพบว่ามันจะมีไฟทั้งสองเส้นเลยนะครับ ทั้งสองเส้นเลย ทางนั้นเนี่ยเราต้องกำหนดเลยนะครับ ว่าให้ เส้นใดเส้นหนึ่งเป็น N นะครับตัวนี้ผมก็ต่อตัวเส้น N เนี่ย มาต่อเข้ากับ รางตัวนี้นะครับ เพื่อว่าเราจะต่อไปออก ไปเข้าสู่สายดินนะครับ เพื่อกำหนดให้มันเป็นเป็นขั้ว N นะครับ ส่วนขั้ว L ก็ก็มาลง อาร์ ซี บี โอ นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อสายมาเข้าขั้ว N นะครับ ตอนนี้พอออกจาก อาร์ ซี บี โอ เสร็จก็จะมาเข้า Sino Timer ตัวนี้นะครับ Sino Timer เอ็น แอล ตามระบบเลยนะครับ ออกจาก Sino Timer เสร็จนะครับ ก็มาจะเดินสายเข้ามาสู่ เมน ของไฟบ้านนะครับ ของไฟบ้าน ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ หลังจากนั้นออกจากเมนของไฟบ้านนะครับ ก็ไปใช้ในระบบในบ้านได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เบรกเกอร์ชุดนี้ของผมก็เป็นแอร์แอร์ทั้งสามตัวอ่าทั้งสี่ตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นระบบไฟชั้นล่างนะครับ อ่าส่วนที่ไปเข้า safety cut ตัวนี้ก็เป็น ไฟชั้นบนนะครับ เป็นไฟชั้นบนนะครับ ก็เอาง่ายๆมันจบแค่ตัวนี้นะครับ จบแค่ตัวนี้ก็จะ run ไปแล้วแต่แล้วแต่เมนของไฟแต่ละบ้านนะครับ มาดูตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งผมใส่เพิ่มไว้ก็เรียกว่า Smart Wi-Fi นะครับ Smart Wi-Fi สามารถดูผ่านมือถือของ Tuya นะครับของ Tuya เราใช้ ในการตรวจจับตรงนี้นะครับ เวลามีไฟวิ่งเข้าสู่กระแสในบ้านเราใช้คล้องกับสายตัว L นะครับดูผ่าน Wi-Fi ได้ว่า เดือนนี้เราใช้ไฟ จากโซล่าไปแล้วเท่าไหร่นะครับจากโซล่าไปแล้วเท่าไหร่แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ผมติดเพิ่มเติมนะครับก็คือ ในส่วนของไฟของการไฟฟ้าผมก็ใช้ติดไว้เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับไว้ดูเหมือนกันว่าเดือนนี้ เราใช้การไฟของการไฟฟ้าไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของ โซล่านะครับ ซึ่งเราสามารถเอามาหักลบกันได้นะครับหักลบกันได้เราก็จะรู้ว่า ไฟที่มาจากการไฟฟ้าเนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ไฟจากโซลาร์เซลล์เท่าไหร่ นะครับ ซึ่งยี่ห้อยี่ห้อเบเกอร์พวกนี้นะครับ ก็ผมใช้ตัวนี้หมดเลยนะครับท่านสามารถ ซื้อและใช้ตามได้เลยนะครับ ในส่วนของ Sino Timer ตัวนี้นะครับมีความสำคัญมากนะครับทุกท่านต้องใช้นะครับ มันจะเป็นตัวป้องกันไฟนะครับเป็นตัวป้องกันไฟในกรณีที่เราใช้ไฟเกินนะครับ ซึ่งอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมัน ห้าจุดห้า กิโลวัตต์นะครับท่านก็เอา ห้าพันห้าร้อย นะครับหารกับ สองร้อยยี่สิบ มันก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบสาม แอมป์นะครับถ้าใช้ไฟเกินกว่านั้นก็จะทำให้อินเวอร์เตอร์ ไหม้ได้นะครับแต่ถ้าเรามี Sino Timer ตัวนี้ ตั้งค่าไว้นะครับตั้งค่าผมกดให้ดูนะครับ ตั้งค่าไว้นะครับตัว ไฟสูงสุดอยู่ที่สองร้อยห้าสิบห้านะครับ ไฟต่ำหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับแล้วก็ตั้งค่ากระแสแอมป์อยู่ที่ยี่สิบสามแอมป์นะครับยี่สิบสามแอมป์ อันนี้ก็เป็นพวกรีเลย์ไฟนะครับ ถ้าเราตั้งไว้ที่ยี่สิบสามแอมป์นะครับเราก็จะไม่มีปัญหากับระบบอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับจะไม่ทำความเสียหายของอินเวอร์เตอร์ของเรานะครับมาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ จะเป็นเบรกเกอร์นะครับเบรกเกอร์ของแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ผมใช้สองร้อยแอมป์นะครับเพราะว่า แบตเตอรี่ของเราเป็นขนาดใหญ่นะครับขนาดใหญ่นะครับ ต่ออนุกรมอ่าผิดจุดนะครับต่อขนานกันนะครับต่อขนานกัน ถามว่าทำไมขนานกันได้ แอมป์ต่างกันขนานกันได้ครับแต่ตอนขนานจะต้องวัด โวลต์ให้เท่ากันก่อนนะครับวัดโวลต์ให้เท่ากันก่อนแล้วค่อยมาขนานกันนะครับ ก็จะมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับ เข้าเบรกเกอร์ตัวนี้เสร็จก็เดินสายเข้ามา ตัวอินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์ เมื่อเราต่อเรียบร้อยนะครับเมื่อเราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับการเปิดก็สำคัญส่วนหนึ่งนะครับ ท่านจะต้องไล่ลำดับการเปิดให้ถูกต้องนะครับ อย่างแรกเลยนะครับท่านต้องเปิด เบรกเกอร์ แบตเตอรี่ก่อนนะครับแล้วก็ไปเปิดสวิตช์ของอินเวอร์เตอร์นะครับเพื่อให้อินเวอร์เตอร์รับรู้ว่ามีแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่ หลังจากนั้นก็มาเปิด ดี ซี Breaker แล้วก็ เอ ซี Breaker ตามลำดับนะครับ ซึ่งนี่เป็นการต่อวงจร แบบง่ายๆนะครับ แบบง่ายๆ แล้วก็สายไฟเนี่ยผมใช้ขนาด ที เอส ดับเบิลยู สิบ มิลทั้งหมดนะครับนะครับ ตัวนี้นะครับ เนื่องจาก ไฟในบ้านมันเป็นระบบใหญ่นะครับ ผมก็เอาความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ในส่วนของการต่อสายการต่อตู้ control นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวผมในคลิปต่อไปจะอธิบายการตั้งค่า ฟังก์ชัน ของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่ สามสิบถึงสามสิบสอง ฟังก์ชันนะครับ เดี๋ยวอธิบายในคลิปต่อไปนะครับ